สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Anews Time วันอังคารที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาเจอกันช่วงเช้ามืดนะครับ ก็ เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำคลิปลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็หลายๆประเด็นอันดับแรกเลย มันก็ยังไม่มีข่าวใหม่นะครับ ส่วนประเด็นหรือเนื้อหาที่ผมอยากจะพูดมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ เงินเยียวยานะครับ ก็เลยไม่รีบที่จะทำคลิป ส่วนคลิปนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากเห็นว่าวันนี้นะครับ มันจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นประจำทุกวันอังคารนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ซึ่งแน่นอนเลยครับ เมื่อมันถึงวาระที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อพิจารณา ระเบียบวาระกฎหมายหรือโครงการมาตรการต่างๆเนี่ย สื่อนะครับ โดยเฉพาะสื่อทางช่อง YouTube ก็จะนำ ประเด็นที่มันเป็นข่าวที่มันเป็นกระแส นะครับ เอามาพาดหัวข่าวเอามาปั่นกระแสกันแน่นอน อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมจะโชคดีหรือโชคร้ายนะครับ โชคดีก็เจอช่องที่รายงานแบบตรงไปตรงมานะครับ จะโชคร้าย ก็อาจจะเจอช่องที่พาดหัวข่าวหลอกเอาตั้งแต่ต้นนะครับ แต่เมื่อเข้าไปดูแล้วก็มีแต่กระดูกนะครับ น้ำก็ไม่มีนะ มีแต่กระดูก เรียกว่าหาประโยชน์อะไรไม่ได้เลย อ่ะ ส่วนในเรื่องของคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา ทำความเข้าใจให้กับท่านผู้ชมในเรื่องของภาพรวมกว้างๆนะครับ ว่า หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เอาเป็นว่าเริ่มตั้งแต่มติคณะรัฐมนตรีในช่วงสายๆบ่ายๆวันนี้เนี่ย มันจะมีข้อสรุปโครงการอะไรออกมาที่เป็นรูปธรรมหรือเปล่านะครับ โดยส่วนตัวของแอดมินยังเชื่อว่า ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ไม่น่าจะมีอะไร คงจะมีการพิจารณาเรื่องของร่างกฎหมายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการแก้รัฐธรรมนูญนะครับ การรับมือกับม็อบ หรือประเด็นอื่นๆมากกว่านะครับ หรือแม้ว่าอาจจะมีการพูดคุยแต่คงจะยังไม่ได้ข้อสรุป รวมถึงสองโครงการที่น่าจะชัวร์แล้วนะครับ ก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่เพิ่มสิทธิ์ขึ้นมาอีกสองล้านสิทธิ์ แล้วก็โครงการทัวร์เที่ยวไทยอีกหนึ่งล้านสิทธิ์ ที่มีมติครม.สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่าจะเริ่ม โครงการเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมหกสี่ ก็น่าจะยังไม่ทันในช่วงบ่ายของวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนกลุ่มอื่นๆ เอากลุ่มใหญ่ก่อนนะครับ กลุ่มใหญ่ที่ว่าก็คือเป็นกลุ่มเรียกว่าเป็นกลุ่มดั้งเดิม ก็คือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผมเคยทำคลิปย่อยให้ไปแล้วนะครับ ท่านใดยังไม่ได้รับชมก็ลองรับชมย้อนหลังได้ ผมฟันธงให้แล้วครั้งนี้ก็จะพูดเหมือนเช่นเดิมนะครับ ว่าการลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ไม่เกิดขึ้นในเดือนเมษายนนี้แน่นอนนะครับส่วนเดือนเมษายน ในช่วงปลายปลายเดือนหลังสงกรานต์จะมีข้อสรุปไหม อันนี้ต่างหากครับที่น่าติดตามเพราะว่า นะครับแนวโน้มของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นน่าจะถูกหยิบยก มาพิจารณาเป็นอันดับต้นๆนะครับของมติคณะรัฐมนตรีหรือของเจ้ากระทรวงต่างๆที่ดูแลพี่น้องประชาชนในแต่ละกลุ่มอยู่อย่างเช่นโครงการ เราเที่ยวด้วยกันกับทัวร์เที่ยวไทยนะครับที่มีความชัดเจนว่า น่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในด้านของการท่องเที่ยว แบบชัวร์ๆนะครับส่วนรูปแบบวิธีการข้อกำหนดและข้อสรุปนั้นจะออกมาเมื่อไหร่เนี่ยให้ท่านผู้ชมรอติดตามกันต่อไป นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ลงทะเบียนไม่ทัน นะครับไม่ทันเดือนเมษายนแน่ๆส่วนเดือนพฤษภาคมจะมีโอกาสทันไหม อันนี้ก็ต้องรอติดตามเพราะว่านะครับ ในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในชื่อโครงการว่าคนละครึ่งเฟสสาม มีโอกาสนะครับที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาขยายจากเฟสหนึ่งเฟสสองเป็นเฟสสาม ในช่วงหลังสิ้นสุดโครงการเราชนะนะครับก็คือ สิ้นเดือนพฤษภาคม เพราะนั้นเมื่อโครงการคนละครึ่งเฟสสาม มีโอกาสที่จะถูกขยายออกไปในช่วงหลังเดือนพฤษภาคมอาจจะเป็นมิถุนายนเลยไหมหรือจะเป็นกรกฎาคมอันนี้ต้องรอติดตามถามว่าทำไมผมถึงโยงพูดแบบนี้เพราะว่า ให้ท่านผู้ชมติดตามข่าวสารนะครับแต่ละโครงการมันมีความเกี่ยวเนื่องแบบเป็นห่วงลูกโซ่ต่อกัน จะเกี่ยวเนื่องกันแบบ ทางตรงและก็ทางอ้อม ฟังผมพูดไปเรื่อยๆแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยนึกภาพตามแล้วกันนะครับ ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับเอาเป็นว่าณตอนที่ผมบันทึกคลิปวิดีโอเนี่ยมีโอกาสมีแนวโน้มสูงที่จะถูกพิจารณาอนุมัติในช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วก็เริ่มโครงการในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับส่วนเรื่องของกรอบระยะเวลา จะกินระยะเวลากี่เดือนนะครับวงเงินจะให้คนละกี่บาทอันนี้ยังไม่ชัดเจนแต่คร่าวๆก็คงจะต้องยึด ผู้ที่มี สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสองเนี่ยเดิมก็ประมาณสิบห้าล้านคนแล้วก็อาจจะขยายเพิ่มไปจนถึงกลุ่มผู้ที่ใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตัง เพิ่มเข้ามาในโครงการเราชนะซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ตัวเลขกลมๆนะครับประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคน ที่อาจจะได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสสามซึ่งนั่นเป็นเรื่องของอนาคตยังไม่มีข้อสรุปนะครับ แล้วเมื่อโครงการคนละครึ่งเฟสสามมันมีแนวโน้มที่จะถูก คลอดออกมาในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงต้องเอาเรื่องของการลงทะเบียนบัตร สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่มาผูกโยงกับคนละครึ่งเฟสสาม ถ้าเราสังเกตเห็นในช่วงปลายปีหกสามนะครับเดือนตุลาคม มีโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งเกิดขึ้น นะครับแล้วก็ทางภาครัฐ กระทรวงการคลังได้มีการเพิ่มกำลังการซื้อของผู้มีรายได้น้อยให้กับกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกรายละห้าร้อยบาท นะครับรอบแรกนี่ก็สามเดือนเหมือนคนละครึ่งเฟสหนึ่งสิ้นสุดสามสิบเอ็ดธันวาคมแล้วก็ขยายเพิ่มมาอีกสามเดือนเพราะว่ามีโควิดรอบใหม่ก็กลายเป็นหกเดือน เดือนละห้าร้อยก็เป็น สามพัน บาท เห็นไหมครับว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ได้กระตุ้นเฉพาะในรูปของการท่องเที่ยวอย่างเดียว กระตุ้นในส่วนของโครงการคนละครึ่ง ซึ่งเน้นไปที่ร้านค้ารายย่อยหาบเร่แผงลอย ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะคิดว่าพ่อค้าแม่ค้ารวยอันนี้ไม่อยากให้คิดนะครับให้คิดว่ารัฐให้เงินเรามาสนับสนุนอาจจะให้มาเป็นก้อนหรือให้มาบางส่วนเหมือนโครงการคนละครึ่งก็ตามแต่อย่างน้อยที่สุดมันก็ช่วยบรรเทาจากหนักเป็นเบาจากเบาเป็น ลอยตัวนะครับไม่ต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนมากแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น เมื่อปลายปีที่แล้วมันมีรูปแบบของการ ช่วยเหลือเยียวยา หรือจะเรียกว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นแหละ ในสองโครงการควบคู่กันนะครับก็คือคนละครึ่งเฟสหนึ่งแล้วก็ เพิ่มกำลังการซื้อของผู้มีรายได้น้อยในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเห็นไหมครับออกมาควบคู่กันรอบแรกสามเดือนแล้วก็ต่อเฟสสองรอบสองอีกสามเดือนรวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ยเป็นหกเดือนจนสิ้นสุด ในวันพรุ่งนี้คือสามสิบเอ็ดมีนาคม เพราะฉะนั้นเมื่อแนวโน้มของโครงการคนละครึ่งเฟสสามมันจะถูกขยายออกไปคาดว่านะครับช่วงเดือนมิถุนายนน่าจะ เป็นช่วงของการเริ่มโครงการคนละครึ่งเฟสสามแต่ ก่อนที่มันจะเริ่มโครงการเนี่ยมันก็ต้องมีการพิจารณาอนุมัติข้อสรุปก่อนใช่ไหมครับซึ่งเรื่องนี้ผมก็คาดว่าในช่วงเดือนพฤษภาคม คงจะได้ข้อสรุปเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟสสามว่าจะมาในเดือนมิถุนายนแน่ไหมหรือจะข้ามไปเดือนกรกฎาคมที่ จะมีการเปิดประเทศนะครับให้ชาวต่างชาติที่ได้รับวัคซีนครบสองโดสนะครับเข้าสู่ประเทศไทยซึ่งปลายทางจังหวัดทดลองก็คือภูเก็ต ในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคม คนละครึ่งจะไปสตาร์ทตอนนั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบแต่คาดว่าเดือนพฤษภาคมน่าจะได้ข้อสรุปชัวร์ๆว่าคนละครึ่งเฟสสามนั้นจะเริ่มเดือนไหนถึงเดือนไหน และเมื่อเป็นเช่นนี้นะครับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นควบคู่ไปกับโครงการคนละครึ่ง เฟสสาม นะครับมันมีมองได้สองมุมก็คือ จัดให้มีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ให้แล้วเสร็จ สมบูรณ์มีบัตรสมบูรณ์ในการใช้งานในช่วงเดือน มิถุนายนพร้อมกับคนละครึ่งเฟสสามนะมองมุมนี้ก็ได้ หรืออีกมุมหนึ่งการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อาจจะยังไม่เกิดขึ้นแต่ มีการเพิ่มกำลังการซื้อของผู้มีรายได้น้อยก็คือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพร้อมกับโครงการคนละครึ่งเฟสสามในเดือนมิถุนายน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่รอคอยการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อยู่ไม่ว่าจะคนเก่าคนใหม่ท่านจะต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดตอนนี้รูปแบบวิธีการแบบฟอร์มข้อสรุปรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นยังไม่มีการประกาศออกมายังไม่มีข้อสรุปที่เป็นทางการเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ข่าวที่ออกมาคือข่าวลือทั้งสิ้น นะครับไม่ว่าจะกลุ่มไหนไม่ว่าอะไรยังไงคือข่าวลือทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเมื่อ เอาทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟสสาม กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่จะเปิดลงทะเบียน มีโอกาสนะครับ ที่มันจะเกิดคู่กันทั้งสองกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มโครงการคนละครึ่งเฟสสามผู้ใช้งานแอปเป๋าตังซึ่งก็ไม่ได้จำกัดสาขาอาชีพคือทุกสาขาอาชีพสัญชาติไทยอายุสิบแปดปีขึ้นไป นะครับสามารถที่จะลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งเฟสสามได้นี่คือ เอ่อหลักการเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ เมื่อมันถูกกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการคนละครึ่งแล้วนะครับ มันก็จะมากระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนของผู้มีรายได้น้อยอย่าลืมนะครับ คนที่ได้รับสิทธิ์ผ่านคนละครึ่งอาจจะดูว่าเป็นคนที่มีฐานรายได้สูงหน่อยอ่าเพราะว่าจะต้อง ออกคนละครึ่งกับภาครัฐหรือเฟสสามมันอาจจะไม่ใช่คนละครึ่งเฟสสามเหมือนเดิมอาจจะมีหกสิบ สี่สิบหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบก็ต้องรอติดตามนะ ส่วนในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ภาครัฐเองก็ต้องดูแลคนผู้มีรายได้น้อยด้วยนะครับเพราะคนผู้มีรายได้น้อยจะให้ไปใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังมันก็ดูจะไม่สมเหตุสมผลถูกไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเรามองภาพแบบนี้แล้วอาจจะเห็นภาพลางๆว่า โครงการคนละครึ่งเฟสสามกับ กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนรอบใหม่หรือจะเป็นการเพิ่มกำลังการซื้อของผู้มีรายได้น้อยเนี่ย มันน่าจะเกิดขึ้นควบคู่กันไปเพราะเป็นการดูแลประชากรสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่พอจะมีกำลังในการ ออกเงินตัวเองร่วมกับรัฐบาลกับสองกลุ่มที่มีรายได้น้อยที่ไม่มีกำลังในการที่จะเอาเงินตัวเองไปออกร่วมกับรัฐบาล เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ในช่วงหลังสงกรานต์นี้นะครับก็ขอให้ติดตามความชัดเจนที่มันจะออกมาซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของโครงการทัวร์เที่ยวไทยกับเราเที่ยวด้วยกันน่าจะชัดเจนในช่วง เดือนเมษายนนะครับแต่โครงการคนละครึ่งเฟสสามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆนะครับอื่นๆนอกจากเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะชัดเจนในช่วงของเดือน พฤษภาคม นะครับแล้วส่วนเรื่องของรายละเอียดข้อสรุปใดๆนั้น ก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดแล้วก็ไม่ไม่ต้องกลัวตกข่าวนะครับ Anews Time จะมาจัดรายการทั้งรายการสดทั้งทำเป็นคลิปชี้แจงให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจแบบชัดๆตรงไปตรงมาแน่นอนส่วนคลิปนี้ไม่ได้เป็นการรายงานข่าวนะครับแต่เอามาว่า มาคุยกันในเรื่องของรูปแบบการเยียวยาหลังจากนี้ว่าภาครัฐจะดูแลกลุ่มไหนบ้างในรูปแบบใด ใน การช่วยเหลือในลักษณะแบบไหนซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่ว่าจะกลุ่มไหน ทางด้านของกระทรวงการคลังก็ชี้แจงเอาไว้แล้วนะครับว่าจะต้องดูในเรื่องของงบประมาณจากพรกกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทซึ่งทางด้านของโฆษกคลังแจ้งเอาไว้ว่าเหลืออยู่ประมาณ สองแสนล้านบาทในส่วนที่จะเอามาเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจซึ่ง สองแสนล้านบาทนั้นถ้าท่านผู้ชมลองนึกดูดิครับ คนสมมติคนละครึ่งเฟสสามมีสามสิบล้านสมมตินะภาครัฐตีกรอบเอาไว้ที่สามสิบล้านคนในกลุ่มคนละครึ่งเฟสสาม แล้ว อาจจะต้องมีการเยียวยาหรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มกำลังการซื้อของผู้มีรายได้น้อยในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะต้องเจียดเงินไอ้สองแสนล้านเนี่ย ออกมาเป็นสองกลุ่มหรืออาจจะมีกลุ่มอื่นๆอีกผมไม่ทราบเพราะฉะนั้นใครที่รอคอยคนละครึ่งเฟสสามอยู่รอคอยจำนวนเงินว่าเอ๊ะจะได้ สามพัน ไหมจะได้ สามพันห้าร้อย ไหมหรือจะได้ ห้าพัน ไหมอันนี้บอกเอาไว้เลยนะครับกรอบของพรกกู้เงินหรือเงินที่เหลืออยู่ในส่วนของก้อนฟื้นฟูเศรษฐกิจนั้นมันก็ลด เหลือน้อยลงเรื่อยๆ มันอาจจะได้เท่าเดิมหรือได้น้อยกว่าเดิมอันนั้นก็ต้องทำใจเผื่อไว้ด้วยท้ายที่สุดแล้วมาตรการที่ผมอยากจะให้ภาครัฐ ทำเป็นประการแรกเลยผมเคยทำคลิปแล้วนะครับน่าจะช่วงประมาณต้นเดือนมีนาหรือช่วงเดือนกุมภานั่นแหละผมเคยพูดไปแล้วว่ามาตรการแรกที่ภาครัฐจะต้องเร่งรีบทำแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนในเชิงรุกอย่างจริงจังก็คือมาตรการ การจ้างงานครับ มีงานทุกคนก็มีเงินถ้าจะมานั่งรอแจกกันอย่างเดียวกระตุ้นกันอย่างเดียวอาจจะแย่หน่อยครับ นะอ่ะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับกับการนำเสนอสกู๊ปหัวข้อข่าววันนี้เกี่ยวกับเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐว่าในช่วงเดือนเมษาพฤษภานี้กลุ่มไหนน่าจะชัดเจนกลุ่มไหนที่น่าจะต้องรอต้องลุ้นกันต่อไปเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆต่อไปกลับมาพบกับ Anews Time ได้ใหม่ในครั้งต่อไปโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ